สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชัน youpik นะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตและก็มารีวิวการถอนเงินนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่30นะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับถอนมา30ครั้งแล้วนะครับใช้งานมาประมาณ7เดือนกว่าๆนะครับก็นะครับเหมือนเดิมนะครับทุกวันพุธนะครับทางแอป youpik เนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินนะครับให้กับ Youpiker นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้งานแอปนี้เนี่ยก็จะมีรายได้ทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับถ้าเรามีคอมมิชชั่นนะครับเกิดขึ้นภายในแอปนะครับยังไงมีรายได้ 100% แน่นอนนะครับแต่ว่าตรงในส่วนของรายได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความขยันนะครับของบุคคลแต่ละบุคคลนะครับว่าเราสามารถทำเงินได้มากน้อยเพียงใดนะครับแต่ว่าถ้าตั้งใจทำนะครับลุยงานจริงๆเนี่ยขยันเนี่ยนะครับแบ่งเวลานะครับอาจจะไม่ต้องทำทั้งวันก็ได้นะครับวันละ 1-3-4 ชั่วโมงก็แล้วแต่เรานะครับว่างตอนไหนเข้ามาเนี่ยตรงนี้มีรายได้แน่นอนเพราะว่าการจ่ายเงินในแอป youpik นี้เนี่ยนะครับเขาไม่มีขั้นต่ำในการจ่ายนะครับก็หมายความว่านั่นก็คือถ้าเราทำเงินไม่ถึง1บาทนะครับเขาก็จ่ายให้เรานะครับเราจะทำหลักพันหลักหมื่นหลักแสนต่อสัปดาห์เขาก็จ่ายตลอดครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็ จะขออนุญาตรีวิวแต่นะครับการรับเงินนะครับส่วนข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับแอปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีสมัครวิธีเป็น Youpiker เนี่ยเดี๋ยวผมแนบไว้ให้ด้านบนนะครับที่เป็นรูปตัว i ครับกดได้เลยจะมีคลิปที่ผมแนบไว้หรือว่าใต้คลิปนี้ก็ได้นะแนบลิงก์วิดีโอไว้ให้นะครับยังไงก็อย่าลืมศึกษาเพิ่มเติมนะครับใครที่ชอบแนว dropship เนี่ยนะครับโหลดแอปนี้มาใช้ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วใส่รหัส Mentor ของผมนะครับตอนสมัครนะครับรหัสที่ขึ้นด้านข้างเนี่ยผมมีกลุ่ม VIP Youpiker ให้เข้าด้วยนะครับแล้วก็รับส่วนลดนะครับเอาไว้ซื้อสินค้าใช้งานได้นะครับก็มีส่วนลดไว้ให้ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูการถอนเงินกันเลยนะครับเข้าที่รายได้ทั้งหมดนะครับ ยอดสัปดาห์นี้นะครับ ผมได้รับนะครับ 15,095 บาทนะครับ8 สตางค์ครับ ก็เป็นยอดของวันที่22ถึงวันที่28นะครับ แล้วก็จะมาจ่ายนะครับ วันพุธนะครับก็คือวันที่22นี้จะเป็นวันจันทร์นะครับวันที่28นี้คือวันอาทิตย์นะครับทางแอปเขาจะนับจันทร์ถึงอาทิตย์ตลอดนะครับ แล้วก็นับมา3วันนะครับ3วันก็คืออาทิตย์แล้วก็ไปวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับวัน3วันนะครับวันนี้ก็คือวันที่1นั่นเองนะครับ วันที่1ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับยอดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับยอดนี้นะฮะว่าได้รับจริงหรือเปล่านะครับก็ ผมรับทางธนาคารนะครับเรามาผูกธนาคารไว้ตรงนี้นะครับ ธนาคารเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายธนาคารเลยนะครับ เราเข้าไปเชื่อมต่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับก็ยอดนี้เลยนะครับเพิ่งได้รับ เมื่อหลังเที่ยงคืนนะครับ 01:48 น.นะครับ 15,095 บาท8 สตางค์นะครับ กดดูได้นะฮะ refresh ดูได้นะครับเพราะว่าเป็น ในแอปจริงๆนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ไม่เคยมีปัญหาเลยสำหรับการจ่ายเงินในแอป youpik นะครับ จ่ายตรงตลอดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราทำได้เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าตัวแอปก็มีกำไรอยู่แล้ว และแบ่งกำไรมาให้เรานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูในตัวแอปกันนะครับ ส่วนยอดปัจจุบันนะครับ 3 วันผมก็ทำมาได้ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับ เป้าหมายของผมเนี่ยก็ จากเดิมทำเงินวันละพันนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมก็จะให้ได้อย่างน้อย 7,000 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าเราอยากได้ รายได้วันละเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆสตาร์ทเริ่มต้นไปก่อนนะครับ จากวันละ 50 บาท วันละ 100 นะครับ ค่อยๆเพิ่มไปนะครับ วันละ 500 วันละพันนะครับ ตรงนี้ก็ลองตั้งเป้าหมายนะครับ พอเราทำเป้าหมายเดิมเรา จนแบบเราทำเป้าหมายเราได้แล้วนะครับ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ รักษาเป้าหมายเดิมไว้ให้ได้ก่อนสักสัปดาห์หนึ่ง นะครับ พอสัปดาห์หน้าก็เริ่มเพิ่มรายได้เราเข้ามานะครับ เริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ แต่ว่าก็ยังคงรักษา ระดับปัจจุบันของเรานะครับ รายได้จะได้ไม่ลดลงนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ กิจกรรมแคมเปญนะครับ ก็สิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับกิจกรรม โบนัสสินค้า youpik Choice นะครับ ก็ใครที่ทำโบนัสได้นะครับ เป็นกิจกรรม youpik Choice ที่ขาย youpik Choice เพิ่มได้ 1-10 ชิ้นเนี่ยก็จะได้รับ 300 ถึง 1,000 บาทเนี่ยก็เขาจะคำนวณให้นะครับ ตรงนี้ก็จะคำนวณย้อนหลังให้นะครับผมก็ถ้าใครได้ก็จะมียอดเงินเพิ่มมาที่รายได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เงิน ตรงกิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ย ก็จะโอนรวมกันนะครับ โอนรวมกับค่าคอมมิชชั่นที่เรา dropship สินค้าได้เนี่ยโอนรวมกันวันพุธหน้านะครับผมหรือถ้าเขาคำนวณในสัปดาห์หน้าก็จะโอนรวมกันในวันพุธสัปดาห์ต่อไปนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าเรามีรายได้ขึ้นที่รายได้ทั้งหมดเมื่อไหร่นะครับ เราจะได้รับวันสัปดาห์หน้าของวันพุธนะครับ หรือเรากดเข้ามาเช็คดูได้นะครับว่า วันที่ 29 ถึงวันที่ 5 นะครับ ถ้ามียอดเงินตรงนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ ให้เรานับไปอีก 3 วันนะครับ 5 6 7 8 เราจะได้รับเงินวันที่ 8 แบบนี้นะฮะ เข้ามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ วันที่ 8 ก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนเงินครั้งที่ 30 นะครับ ใครชอบแอป youpik นะครับ ก็ ลองศึกษาใช้งานกันดูนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้ดูมาหลาย EP แล้วนะครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่ก็ลองโหลดมาใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าโหลดฟรีนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเป็น Youpiker เนี่ยก็ต้องเป็นลูกค้าในแอป youpik ก่อนนะครับ เป็นลูกค้าในสินค้า youpik Choice ก็ได้จะเป็น Youpiker นะครับ ก็จะได้เป็น Youpiker นั่นเองนะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานยังไม่เคยโหลดแอปนี้มาใช้งานไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกแบบอยากทำนะครับสนใจเราชอบแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถศึกษาวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมแนบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าทัก LINE ID ผมมาก็ได้นะครับ ทักมาว่า youpik นะครับผมแนบ LINE ID ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคครับหวังว่าเราจะเจอกันในกลุ่ม VIP Youpiker นะครับก็หวังว่าเพื่อนทุกคนนะครับจะทำรายได้จากแอปนี้กันได้ทุกคนเลยนะครับขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ ใครไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ